อ่านะคะเราก็มาพบกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์อูมิและฮาร์นะคะอีกหนึ่งท่านนะคะที่ได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับคุณสิรีนะคะคุณสิรีสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอ่าได้ทราบมานะคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณพ่อมีปัญหาด้านสุขภาพใช่ไหมคะไม่ทราบว่าอ่าท่านมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะ
คือป้าเนี่ยเป็นความดันมานานแล้วก็ทานทานยาเนี่ย
ค่ะ
ทานยาคุมความดันน่ะทีนี้ทานมาประมาณสักยี่สิบยี่สิบปีอ่ะทีนี้ว่าด้วยด้วยด้วยป้านี่เป็นคนที่แบบ
อืมค่ะ อืม
ประหยัดอ่ะแล้วแกแทนที่ว่าจะไปเช็คร่างกายทุกปีก็ไม่ก็เหมือนกับป้าไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเมื่อสักประมาณปีที่แล้วปลายปีอ่ะเอ๊ะเราก็สังเกตเห็นป้าแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ขาบวมๆ หน้าบวมๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปไปไปเช็คไปเช็คร่างกายก็ก็ก็เช็คเลือดเช็คเบาหวานเช็คอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าแบบเหมือนกับว่าหมอบอกว่าไตไตเสื่อมตามอายุเพราะป้าเริ่มแปดสิบแล้วไงคะ
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ก็เอ้ยก็แบบ
นี่อันนี้ไตเสื่อมเสื่อมระยะที่เท่าไหร่พอทราบไหมคะ
ตอนนั้นหมอบอกว่าประมาณระยะที่สามเพิ่งระยะที่สาม
ค่ะ อืมพอจำค่าได้ไหมคะ
ก็ ค่าไตตอนนั้นส่งไปให้บีประมาณสี่สิบสามที่ G G อะไรนะ G F
จี เอฟอาร์
R R สี่สิบสาม
สี่สิบสามอยู่สี่สิบสามจะอยู่ระยะที่สี่
ค่ะ ค่ะ
อ่ะนะคะ
แต่แต่หมอที่ที่ก็บอกว่าระยะที่สาม ทีนี้ทางทางทางพวกเราก็เลยแบบเอ๊ะแบบก็ให้ให้ป้างดเค็มปกติเนี่ยที่บ้านก็ไม่ทานเค็มอยู่แล้วแบบก็ทานอาหารจืดๆอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่าพี่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าความดันมันขึ้นน่ะความดันมันขึ้น
อืมระยะสาม ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ค่าไตมันสี่สิบสามความดันประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
เองทีนี้มันก็เลยแบบเอ๊ะก็เลยแบบก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมอก็เลยเปลี่ยนยาความดันอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่ง
อืม
ประมาณเดือนเดือนเดือนมีนาต้นเดือนน่ะป้าเขาล้ม
อืม
ป้าล้มก็เลยก็เลยก็เข้าโรงพยาบาลแล้วหมอบอกว่าเส้นเลือดที่สมองส่วนหน้าเนี่ยมันมันเลือดมันซึมอะเหมือนกับหลอดเลือดสมองนะคะ
ค่ะ
ก็ซึมค่ะทีนี้พี่ก็เอ๊ะเอาไงดีนะก็เลยแบบ
ค่ะ
ก็ก็ลองให้ให้พี่บีสั่งยูมิอะ
ค่ะ
มาทานก็คือแบบเหมือนกับว่าเราแบบอยากจะได้แบบอาหารวิตามินแบบ แบบให้ทานอะแต่แต่ก็ไม่คิดว่าแบบมันจะรักษาโรคไตอะนะคะ
อืม
ก็คือทานยูมิแล้วก็อยู่โรงพยาบาลประมาณสัก สิบห้าวัน ก็กลับบ้าน
ค่ะ
กลับบ้านทีนี้พี่ก็ช่วงนั้นมันโควิดพอดีอะประมาณเดือนเมษา
อ๋ออันนี้คือให้คุณพ่อทานอูมิตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ทานยูมิ
อ่ะอันนี้ทานทานไปวันละทานไปวันละกี่ซองคะ
ตอนนั้นพอดีว่าเพื่อนเขาเขาสั่งสีเหลืองให้ทานด้วย
อ๋อ ก็คือมีทั้งอูมิแล้วก็ฮาร์ทนะคะ
อ่า ใช่ก็ก็ทานทานทานวันละสองซอง
อา ก็คืออูมิ สอง ซอง ฮาร์ท หนึ่งซอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อา ค่ะ
แต่ตอนที่ลงอยู่โรงพยาบาลนี่หมอเขาก็แบบรักษาแบบคือฉีดยาให้ยา ให้ดูแลทางด้านแบบไม่ให้เลือดมันออกนะคะก็
ค่ะ
เลือดเลือดที่สมองพอไป เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่งอะเลือดมันก็หยุด
ค่ะ
ก็ทีนี้พอออกจากโรงพยาบาลได้สักประมาณนอนโรงพยาบาลได้สองอาทิตย์ก็ออกมาอยู่บ้านก็หมอก็ให้ดูแลพวกเราก็เอ๊ะ
ค่ะ
ก็ดูแลเรื่องอาหารการกินเป็นหลักดีกว่าก็คือให้ทานอาหารอ่อนๆทานพวกโจ๊กข้าวกล้องแล้วก็ให้ให้ทานผักแล้วก็ควบคู่ไปกับทานอาหารเสริมตัวนี้ค่ะ
อืม
แต่ใจแต่ใจพี่อ่ะพี่คิดว่าแบบเอ๊ะถ้าเกิดทานอาหารเสริมได้เนี่ยเพราะว่าป๊าเนี่ย
ค่ะ
ฟันป๊าเนี่ยป๊าไม่ได้ใส่ฟันปลอมไหมฮะเขาจะเขาจะทานอาหารแข็งๆไม่ค่อยได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้ทานพวกผักผลไม้เนี่ย โอกาสที่มันจะครบครบหมู่อ่ะมันไม่มีพี่ก็เออลองทานอาหารของพี่บีอะที่เป็นเจลอ่ะของบีอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเออน่าจะสะดวกในใจพี่คิดอย่างนี้นะคะก็ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ทานมา
ค่ะ อา ค่ะ
จนกระทั่งอีกพออีกสักสองเดือนหลังจากออกโรงพยาบาลพี่ก็ไปไปให้ให้หมอมาตรวจเลือด
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งปรากฏว่าค่าไตมันมันขึ้นมาเป็นแปดสิบสาม
อา อ๋อ
พี่ก็สังเกต
จาก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คือระยะ สามบี ขึ้นมาเป็น แปดสิบ
เออเออที่พี่หานั่นแหละทีนี้พี่ก็สังเกตเออแบบขาก็ไม่บวมตาก็ไม่บวมอย่างเงี้ยคือฉี่ฉี่จากเมื่อก่อนปัสสาวะมันจะออกเข้มๆอ่ะนะคะ
อา
สีปัสสาวะอันเนี้ยตอนหลังก็ใสขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
จากทานวันละสองซองพี่ก็ให้ทานวันละซอง
อาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อา โอเคนะคะ ก็คืออันนี้ตอนนี้คือคุณพ่อนี่มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะ?
ค่ะค่ะพี่ก็มาดูแลเรื่องอาหารด้วยไงก็ก็
อา อ๋อ
เน้นพวกผักนี่พี่ก็มีพวกข้าวโพดอ่อนเห็ดหูหนูพวกผักกาดขาว
ค่ะ อ๋อ อ้อ
แครอทพี่ก็มาปั่นปั่นปั่นให้ทานเน้นเน้นพวกผักทานข้าวกล้องนะคะ
อืม อ๋ออันนี้ก็คือ เรา อ่า เราก็เริ่มมีการคุมอาหารร่วมด้วยตามที่พี่บีแนะนำใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ใช่ใช่ตั้ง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 แต่อยู่โรงพยาบาลแล้วบอกว่าเอ๊ะเราเราเอาอาหารแล้วก็
อา
แล้วก็ทานอาหารเสริมไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาหารจะเป็นหลักก็
อืม ค่ะ
ก็คือจะจะงดทานเค็มก็คืออาจจะแบบใส่เกลือนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะลองดูแต่ตอนนี้เนี่ยป๊าเขาก็บอกว่า
ค่ะ
พอค่าไตมันดีขึ้นก็ก็ให้เขากินของอร่อยบ้างอ่ะก็คือสงสารอ่ะ
นิดหน่อย อา นะคะ
นะคะค่ะ
ได้ ได้ค่ะโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นเคสดีๆอีกหนึ่งเคสนะคะที่เป็นเคสจริงเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากนะคะที่คุณพ่อนะคะเป็นไตนะคะระยะ สาม บี นะคะแล้วก็มีในเรื่องของเส้นเลือดในสมองนะคะที่ซึมหลังจากที่ได้ทานอูมิและฮาร์ทไปนะคะสองเดือนนะคะจากค่าไตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จี เอฟ อาร์ อยู่ที่สาม สาม สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะระยะ สาม บี เนี่ยขึ้นไปค่ะเป็นแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะทำให้ตอนนี้นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นมากนะคะอาการบวมนะคะก็ลดลงนะคะแล้วก็ปัสสาวะก็สีใสขึ้นด้วยค่ะก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้มากนะคะขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.